สวัสดีครับลูกค้าชัยสิริแทรกเตอร์ทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ 7610 อีกคันหนึ่งครับผม คันนี้ครับ 7610 ปั้มกลม ID โตหัวฉีดเตี้ย มาพร้อมกับคานหน้าคาราโร่ยอดนิยมครับพี่ใช้งานได้ปกติดันหน้าผานหลังครบครับคันนี้หล่อๆเลยใช้งานได้เลย ติดเกความร้อนแยกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ติดเกความร้อนแยกมาให้แล้วครับพี่ เกียร์กลาง 8x2 ครับ ใช้งาน ยอดนิยมครับผม มาพร้อมกับท่อเหล็กครับผม สวยๆพร้อมใช้งานครับพี่คันนี้ นี่ มาพร้อมกับปั้มกลมนะครับคันนี้ นี่พี่ดูยางพี่โอ้โห ใช้งานได้ยาวๆครับคันนี้ ยางใหม่สวยๆเลย ท้ายสวยๆครับ นี่มีท่อแยกมาแล้ว ดันหน้าและผานใช้งานปกติครับพี่ คันนี้มาพร้อมผานนะครับเป็นผาน7ยกได้ปกติสมบูรณ์ครับพี่ คันนี้ทำการเทสลองแล้วนะครับลองไถจริงลองลงไล่จริงแล้วครับ ปกติครับผม การใช้งานมาลองดูกำลังเครื่องกันครับผม ยางมาสวยๆเลยครับพร้อมใช้งาน นี่ครับหล่อๆครับพี่หล่อๆครับ เอาไปใช้งานได้เลยอย่างนี้เลย เป็นตามสภาพที่ยางสวยมากครับพี่ พี่ดูยางใช้งานได้ยาวๆครับ เบิกใหม่นี่หลายหมื่นครับ7610ครับผมคันนี้สเปค7610มาพร้อมกับท่อเลสครับ คานหน้าเป็นคาราโร่ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังผานมาพร้อมกับผาน7ครับคันนี้ใช้งานได้ปกติครบทุกระบบครับพี่ คันนี้ครับ7610เครื่องเทอร์โบ ปั๊มกลมนะครับพี่ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังอุปกรณ์ครบครับเล่มพร้อมโอนอุปกรณ์เอกสารครบเรียบร้อยท่านใดนะครับที่อยากได้รถเนี่ยไปใช้งานเลยสภาพดีๆแบบนี้ยางค่อนข้างใหม่เลยครับพี่ดูเนาะราคาคุ้มมากๆครับวันนี้ ผมเนี่ยเปิดราคาคันนี้นะครับ7610เล่มพร้อมอุปกรณ์ครบนะครับพี่ ผมเปิดแบบเล้าๆเลยอยู่ที่ 510,000 บาทครับตามสภาพนี้เลยได้อุปกรณ์ครบอย่างที่พี่เห็นเลยนะได้อย่างนี้หมดเลย 510,000 บาทถ้าเกิดว่าอยากเช็คใหม่ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับพี่ว่าจะจบเท่าไหร่เนาะแต่ผมว่าจะอยู่ประมาณสัก 700,000 ต้นๆแต่ตอนนี้ครับผมเปิดราคาตามสภาพอยู่ที่ 510,000 บาทครับพี่มารับไปเลยหรือว่าพี่อยากจะมาลองขับลองดูกันจริงที่มาได้เลยครับที่ชัยสิริแทรกเตอร์รถไถฟอร์ดโคราชสามารถ search ที่ Google Map ก็ได้ครับว่ารถไถฟอร์ดโคราช หรือว่าจะมาได้เลยครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติผมอยู่ที่ท่าช้างครับอยู่ข้างๆโรงเรียนท่าช้างเลยสนามบินนครราชสีมามาเพียง3 กิโลเมตร ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ ท่านใดยังไงสนใจติดต่อมาได้เลยครับที่ 082-359-1544 ครับแล้วเจอกันครับพี่สวัสดีครับ